โอเคครับวันนี้เราจะพา ไป จับ ผึ้งผึ้งหลวงผึ้งหลวง ที่ไร่เวียงทอง เดี๋ยวจะให้ช่างภาพเขาเป็นคนถ่าย อ่ะเอ๊ะ จัดไป
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
อ่ะ
ผม
เชิญได้เลยนะครับ
ด้วยจรรยาบรรณไม่สามารถให้เห็นหน้าได้ ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะ
อันไหนพอวิ่งได้ก็วิ่งนะครับ เออเรามาดูวิธีการ เอา ผึ้ง คือคุณโชคดีมากวันนี้คุณได้มาเจอผึ้งหลวงนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ
ไฟแช็กจุดไม่ติดครับ
บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้
ไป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 
ไปไปดูกันครับ หัวหน้าเผ่าครับ
มีรังแล้วโอเคแต่ว่าแม่งเอ้ยมาทางนี้ดิ
อุ้ยเย็ดเข้ อะไรวะเนี่ย
อย่าวิ่งนะอยู่เฉยๆไปนะ อยู่เฉยๆมันจะ ตามคนวิ่ง
เหรอ ใช่ไหม ไปแล้วครับ ข้าน้อยไม่เสี่ยงแล้วครับ มาดูกันครับ โอ้
นี่ครับ
นี่ เป็นไง โอ้ย
เดี๋ยวลองชิมลองชิมดู
หยดไปเยอะนะ
ไอบีลองชิมไหมเขาถ่ายเอาชิม
อ่ะ
ชิมแล้วครับ
เดี๋ยวชิมชิม
ชิมชิมกล้องใกล้ๆเขาหน่อย
อ่ะมาชิมหน่อยครับชิม
อือหือหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานหวานเนี่ย
อ่ะน้ำมดชิม
ไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่ต้อง
ชิมหน่อย
เอาสวัสดิ์มาลองชิมหน่อย
อะไรสามารถมาลองชิมหน่อยอ่ะ เอาชิม
นี่กินหัวน้ำมากินอะไร
เอ้ยโอ้ย เป็นไงเป็นไง ชอบเป็นไง
อ่ะพี่ไอพี่ไอพี่ไอ พี่ไอไปชิมหน่อยเร็ว
สดๆเลยเนี่ย
ไหนวะไหนวะคนชิมอยู่ไหนวะ
โอ้ย บ้าไปแล้ว
อ้าวชิมหน่อยครับ เดี๋ยวที่เอาไว้ได้ไว้ว่าเดี๋ยวแค่ให้ชิมนี่ก่อนครับ ผึ้งตีเมื่อกี้ เอาดิ โอ้โหนี่ไง
อุ้ยเย็ดแค่
โว้
อืม
เป็นไง
เป็นไง
อีกทีปะ
ตัวมันอะ
เออ
อันนี้ของหนูหมดเลยเหรอ
เฮ้ย
ให้คลิปได้เยอะเฮ้ยคิดเค
อืม เอาเอ๊ะจบคลิปจบคลิปจะมีอะไรใหม่ก็ว่าทีหนึ่ง
ติดปากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับอ่า
เออ